กองทัพเดินได้ท้องถือใจยายนางเถอะ
จ้าถึงใจสลาย
เมื่อนี้เจ้าของตลาดวันเกิดเพื่อนเพิ่นเลี้ยงมีขนมจีน น้ำยา
ยาปลาจ้ะ
น้ำยาปลา จุดนี้เขียนตัว
จ้ามี
มื่อนี้ครู่ตำส้มพ่อมา
ป้าป้าจ้ามีสมป้า
ครับ
มีมีพ่อแม่นบอกตามไปให้พ่อค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ประมาณแปดโมงนิดๆแล้วครับ พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามอีกแห่งครับเป็นตลาดเปิดใหม่ของกำนันแสงทอง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายและก็เบิ่งราคางัวราคาควายนำกันครับ อันนี้งัวพ่อม้าเป็นไอ้หนุ่มน้อยแดงดีทั้งละครับเนี่ยเราว่าไว้แปดพันเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงยังค่อยโทรต่อเราอันบ่ไก่เราส่งให้หัวรุ่นยังดีพ่อเอาเบอร์มาก่อนนะพ่อม้ามาเอาเบอร์มาก่อน
ศูนย์แปดสามสาม
ครับ
แปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
อ๋ออ่ะ
เมียงบาหรือเมืองน้อย
มันหมานเด้อพ่อเด้อมันหมาน เขายกเขาทางของเราอยู่ต้องเราได้แม่ลูกมาได้ครับแม่นี่ถือว่าเป็นแม่เขาแม่ใหญ่ลูกนี่เป็นบักหลา
ครับครับ ลูกหลาอ้วน
โอ้บักหลาสูงอุยุอยู่เขาทายอยู่ ว่าหาได้ยินว่าเราเปิดไว้ยี่สิบห้า
ครับ
บ่ไก่เราส่งให้พร้อมห้อยขน้องแม่เขาท่านได้ขึ้นหรือยังครับผสมยัง
บ่ท่านผสมครับ เขาว่าที่ขายเขาแล้วมาผสม
จากโตแล้วคิดว่าพาลูกครับ
ลูกสองครับ
ลูกสองร้อยห้าสิบจะอยู่ความสูงแล้ววะห้อยขน้องขอเบอร์ครับ
ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับ
พี่น้องอย่าได้บักหลาน้อยไว้ในคอกไปได้แม่ไปเลี้ยง
ครับ
ค่อยโทรหาห้อยขน้องเลยครับนี่ อันนี้งัวพ่ออึ้งนะครับเป็นงัว อ้ายกับน้อง อ้ายที่สีออก เม็ดข้าวเปลือก แต่ว่าน้องที่เป็นสีเข้มน้องเป็นตัวผู้ น้องเป็นบักลาน้อยห้องแบ่ๆอยู่ เออ แล้วสองตัวแล้วเปิดไว้สองหมื่น พ่ออึ้งเอาเบอร์มาเนี่ยครับมา
ศูนย์แปดสองแปดหกสาม สามเก้าหกหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆนะครับพ่ออึ้งที่มันเล่า
ครับ
อ๋อกำลังตำนี่ตำอย่างตำทั่วดีครับหรือตำมะละกอ
ตำมะละกอจ้าแต่ว่าหางบ่มีมีดเลยหยิกเอา
เออนั่นแหละมันค่อยมันค่อยนัวครับ
มันประทันเพิ่น
อันนั้นใส่บ่เป็นผงนัวได้ครับน่ะน้ำตาล
น้ำตาลจ้า
อันนี้สูตรบ้านๆนี่แหละเนาะเนาะแม่ค้าเนาะ
จ้า
เมื่อเรามีเลี้ยงส้มตำขนมจีนเลยครับก็กำนันแสงทองนะครับ วันเกิดเจ้าของตลาดน้ำครับ อันนี้คือแม่ค้าสมบกอ
ตำอร่อยมากค่ะ ตำมะกอ